คนมามาเก็บเห็ดกันมาเก็บเห็ดกัน ดูดูดูดอกสวยด้วยอุ้ยดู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  เห็ดกำลังออกเยอะค่ะเพื่อนๆดู ดูนี่ นี่ ดูนี่ดูนี่ดูนี่สวยมากดูดูไม่ใช่ไม่สวยนะคะเนี่ยสวยมากดูดู สวยอุ้ยดูดูนี่นี่ตรงนี้ก็มี นี่ตรงนี้ก็มีอุ้ยระวังเหยียบเห็ดตรงนี้ก็มี เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าอุ้ยมาอยู่ในป่าคนเดียวนี่ดูตรงนี้ก็มีดอกสวยนะเนี่ยดอกสวยนะคะไม่ใช่ดอกไม่นี่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย อืม มาเก็บให้เพื่อนดูก่อนแล้วค่อยตัดขาเนาะ นี่ เดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่ากลับด้านดีกว่าเนาะ โอเคจ้าเรามาเก็บกันเลย อืมเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะ อ้าวเหยียบเห็ดเหยียบเห็ด อืม มาจ้ามาจ้า โอ้ย กลัวเหยียบเห็ดนี่ทุกคนดูโอ้ยหล่นนี่ หล่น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 เอามากองไว้ก่อน เอามากองไว้ก่อนเอามากองไว้ก่อนนี่ เต็มเลยเต็มเลยดูเห็ดเหลืองเต็มเลย นี่จริงใจไม่จริงโจ้นะจ๊ะ จริงใจไม่จริงโจ้นะจ๊ะเห็ดมีจริงๆจ้าดู โอ้ยดูดูดู สวยสวยสวย สวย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 อุ้ยสงสัยดอกนึงมันอยู่ในนี้หรือเปล่า อืม นี่นี่ อืมอ่ะ ดูจ้าดูจ้าเห็ดสวยมากเดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านเนาะ วันนี้วันเสาร์จ้ากลับบ้านในเมืองพรุ่งนี้จ้าวันอาทิตย์ วันเสาร์ที่สามสิบสิงหานะคะทุกคน เพื่อนๆวันเสาร์ที่สามสิบสิงหานะคะ โอเคนี่ ฮู้ฮู้ มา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  มาทำความสะอาดเห็ดใส่ตะกร้ากันอือ อืม ฮู้ฮู้ เหนื่อยเลยเดี๋ยวไปทำความสะอาดต่อที่บ้านจ้ะมันยังเหลือเดินอีกข้างบนอีกนะข้างบนยังไม่ได้เดินเลยข้างบนในป่ายังไม่ได้เดินเลย นี่จ้ะ อืม นี่เห็ดสวยๆดูดูดู ดอกสวยๆจะเต็มตะกร้าแล้ว ยังไม่ได้เดินทั่วป่าเลย อยู่คนเดียวจ้าอยู่คนเดียวจ้าวันนี้มีน้องๆเขานัดนัดมาเขาไม่ได้มากันนะคะ เขาป่วยกันหมดเลยจ้ะ นี่จ้า เขาไม่สบายกันหมดเลย นะอืม ดูดูสวย เห็ดสวย เห็ดช่วยเห็ดช่วยวันนี้ลูกลูกค้าสั่งห้าลิตรค่ะได้เรียบร้อยละ ได้เรียบร้อยละแต่เราจะเก็บต่อ โอเคค่ะเราไปกันต่อเลยนะ เก็บต่อจ้าเก็บต่อจ้า เห็ดกำลังออกสวยๆทั้งนั้นเลย อุ้ยขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดู Iso jalka Se on sieni on tosi hyvä. Kato. Pieni. เอาไปเลย เก็บเห็ดกันต่อจ้า วันนี้ไม่สวยเลยไม่ได้ใส่แอปทุกคนว้าย <coughs> เห็ดหก เห็ดหกเห็ดหก หกเห็ด แล้ว มามาเก็บเห็ด กลัวเหยียบด้วยนะเล็กๆด้วย มาจ้ามาจ้ามาเก็บเห็ดป่าในฟินแลนด์จ้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆทุกคนเสี่ยวๆเพื่อนเพื่อน มาจ้ามาจ้าเพื่อนเพื่อนๆจ๋า มาเด้อทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนนี่หมายถึงว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดูนะคะทุกคนไม่ได้อยู่กับเรานะ ทุกคนที่เจอที่ดูนะคะดูคลิปนี้นะ มาจ้าเพื่อนๆจ๋ามามา อุ้ยเหลือดอกเล็กๆเอาไว้เอาไว้เอาไว้มันมีดอกเล็กๆอยู่จะได้มันยังไม่เก็บยังไม่เก็บเดี๋ยวมาเก็บช่วงซึกสื่อนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเก็บอีกช่วงซึกสื่อนะคะมีดอกเล็กๆอยู่เสียดายมันไม่เก็บหมดนะ เดี๋ยวเอาหญ้าคลุมไว้ก่อน เขาจะได้ชุ่มชื่นชุ่มชื่นชุ่มชื่น อุ้ยอยู่ตรงนี้ด้วย ผู้ใดวะมาเก็บ นี่นะจ๊ะ ไปกันต่อเลยปิ้ว ไปกันต่อเลยจ้า มาเลยมาเลยดอกสวยๆดอกสวยๆเออ อุ้ยไม้ทิ่มไม้ทิ่มแขน โอ้ยเจ็บเลย โอเค นี่ ถือมือ เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะเพื่อนๆ มาจ้าเพื่อนๆเก็บต่อเก็บต่อ นี่ เยอะค่ะออกเยอะมากเลย เห็ดออกเยอะมากเลย อุ้ยฝนเริ่มตกนิดหน่อยฝนเริ่มตกนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดวันเสาร์กันจ้าวันเสาร์ที่สามสิบนะคะเดือนสิงหา ที่ในป่าฟินแลนด์นะเพื่อนๆที่ในป่าฟินแลนด์จ้าเห็ดมันปูหรือว่าเห็ดกะลันเตรีนะประเทศคนฟินเขาเรียกว่าเห็ดกะลันเตรีหรืออะไรเห็ด ตาเละตาตาเรนตรีนี่แหละเออพูดไปถูก ช่างมันเถอะ เอาเห็ดมันปูก็จบแล้วแหละเนาะภาษาไทย อะไรนะมันชื่อไอเห็ด กั้นกั้นเตะกั้นเตเรลีเออกั้นเตเรลีนะคะเพื่อนๆ กั้นเตเรลีเนาะ องค์กรตมาโอนกั้นเตเรลีเสียนี่โย มามาปูหูซัวมาเอวสาปลุนซัวมีเกียรีปูหัว ยะโยเซน ยุกุมาปูหุ่นว่ารินนี่ซินซอรี่ นี่ทุกคน โอ้ยยังเหลืออีกยังเหลืออีกอยู่ตรงไหนอีกเออนี่โอ้ยนี่เล็กๆอย่างนี้เอาโอ้ยหนักเห็ดมาที่นี่ หนักเห็ดเด้อแห่งเห็ดหนักเห็ดหนักเห็ด ตรงนี้อีกตรงนี้อีก หนักเห็ดหนักเห็ดมาที่นี่ หนักเห็ดหนักเห็ดหนักเห็ด มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าเห็ดกำลังน่ากินกำลังน่าเจี๊ยะเลย เห็ดกำลังน่าเจี๊ยะเลยจ้าเพื่อนๆนี่ เห็นไหม ดูดูดูเขากำลังขึ้นนะนี่เห็ดกำลังขึ้นเนี่ยเนี่ยดูดูดู ตะปุตะแปะ ตะปุตะแปะก็เจ็บนะเนี่ยคนฟินเขาชอบกินนะแบบเนี้ยเออใหญ่ๆเขาไม่ชอบกินหรอกเขาชอบกินเล็กๆ อุ้ยเห็ดเยอะมาก อืม อุ้ยน่ารักตะปูตะปิไม่เก็บหมดหรอกเอาไว้เอาไว้อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้มีอีกเอาไว้ ให้มันช่วงซึกสึอีกสักเดือนหนึ่งอ่ะเรามาเจดูใหม่เนาะอีกสักสองอาทิตย์อ่ะ มันก็จะโตดู ฝนตกค่ะฝนตกนิดหน่อยฝนโปรยๆ เอามอย คุณยายดูนะคะคุณยายดู เนี่ยคุณยายเห็นละเห็นที่เห็ดแล้วปกติคุณยายไม่เห็นนะตรงเนี้ยโอ้ยคุณยายผ่านมาพอดี ทุกคนทำไมโทรศัพท์เรามันมืดอย่างนี้ดูเห็ด อ้ายสวยโอ้ยเป็นป่าเลย ดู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 เหลืองเต็มเลยรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ